แรกที่ชิงกันนั้นเรา ครับเรา สองศูนย์นะครับวันนี้ รวมแล้ว สามสาม ตามกฎตามกติกากติกาเอาแย่ง จะลงไปคุมเกมนะครับเป็นกองกลางตัวรับอยู่แล้ว ธนบูล บอลเป็นใจให้เรานะครับ ให้ที่สราวุธ แต่อ้อมหลบไปได้ครับสราวุธไปต่อครับสุบีตามมา เปิดเข้าในเกี่ยวได้ไหลแล้วซ้ายมีเลือกให้ซ้ายยิงโอ้โหสุดยอด
เรียบร้อยครับประตูสำคัญครับ
สุดยอด โอ้โห
ปิดเกมเลยครับจบเลยครับมาเลเซียไม่น่าทันแล้วนะครับ
ชนาธิปครับโอ้สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบครับโอ้โห
ครับไม่น่าทันแล้วนะครับมาเลเซีย สามสอง เขาต้องยิงอีกสองลูกครับ
โอ้โหนี่
แม่นี่จังหวะสุดยอดครับโอ้โห
โอ้โหสุดจริงๆครับลูกนี้ ยิง
แม่ ชนาทิพย์ครับเป็นพระเอกครับ
จากสราวุธดูครับดูลีลาโอ้โห
นี่ครับโอ้โห
มั่นใจเลยครับเพราะเรา
แม่เราอัดอั้นมานานครับดูครับดูอดิศักดิ์นี่คือสเต็ปของชนาทิพย์ครับจี้เข้าไปซ้ายครับโอ้โหเต็มเหนียวครับแม่
เรา ดู ซ้าย โอ้โห ดูครับตัวเล็กนิดเดียวแต่ยิงหนักมากครับลูกนี้โอ้โห
ครับเข้าข้อครับลูกนี้ซัดเข้าข้อหายไปเลยครับหมดสิทธิ์ครับไฟซาวแม่ดูครับสราวุธ
โอ้โห
อดิศักดิ์ครับเราบอล
สุด
control มาที่ชนาทิพย์นี่ครับโอ้โหจอยิงครับ
โอ้โห สุดๆครับตรงนี้
สามต่อสองในเกมนี้ครับ
ครับ
ประตูรวม
เรานำสี่
สี่สามครับ
สี่สามนี่เราเสียได้อีกหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าสี่สี่เราก็เรามายิงที่นี่ได้สองลูกนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมาเลเซียต้องยิงสองประตูในช่วงเวลาที่เหลือครับ